สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็คือของฝากที่หมู่เอามาฝากแม่ตู้นะคะ ของฝากจากสระแก้วเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวมากินกันค่ะ ทั้งหลังก็มีเนาะ ตอนนี้มันมันไอ้มันทายได้บ่เบิดนะทุกคน เดี๋ยวมากินกันค่ะทุกคน เดี๋ยวมากินกัน มาจ้ะทุกคน กินอันหมากไม้นำแม่ตู้เด้อค่ะ หมู่เพิ่นเอามาฝาก มีเยอะเลย มาจ้ะทุกคน กินนำแม่ตู้นะคะ โอ้เพื่อนสาวเอามาฝากนะคะ จากสระแก้ว นี่บักกูด แม่ตู้สิมาตำพริกแกงให้หอมๆ เพิ่นให้มาหลายอย่างมากเลยทุกคนนะคะ นี่ก็คือหมักลองกองนะคะ ทุกคนหมักลองกองอืมเพิ่นซื้อมาฝากเนาะเพิ่นไปเมืองไทยมาเอออืมมาเด้อจ้า บักลองกองหรือบักล่างสายบักลองกองทุกคนนี่บักลองกอง อืมเดี๋ยวมื้อหลังแม่ตู้ก็สิมาตำตำบักกะท้อน สูตรแม่ตู้ปูปลาร้าหรือปูกะปิก็ได้แซ่บๆบักท่อน บักท่อนสิตำบักท่อนส้มหรือว่าบักกะท้อนหวานก็แล้วแต่เนาะเราจังมาเพิ่มเอาแซ่บๆบักไฟนำทุกคน อันอันนี้บักไฟเนาะบักเงาะบักเงาะก็มีหมากมังคุด เดี๋ยวแม่ตู้สิสะเดิบหมากมังคุด นี่ เพิ่นหอบหิ้วมาฝาก หอบหิ้วมาฝากจากสระแก้ว อืมโอ้เนี่ยเนี่ยคันกินคันกินสิกินโซ่มันสิมักเหี่ยๆแบบนี้เนาะ <laughs> อืมพี่น้องทุกคนสบายดีบ่เนาะเนาะแม่ตู้ไปหาหมูซ่าเนี่ยเนาะทุกคน อืมบักไฟนะจ๊ะบักไฟ ตอนนี้สระแก้วกะ ฝนตกตกแม่ตู้เนี่ยอยากกินฮอดเปลือกมันหัวเดบักไฟแม่ตู้เคยเอามาร้อยร้อยน้ำปลากินเปลือกมันก็กินได้นะทุกคนนะ อืม หวานเลยทุกคนบักไฟ เห็นตะขวนมัน แต่ว่าแม่ตู้สิอันนี้ให้เบิ่งนี่บักไฟบักไฟ เอามาไก่นะความอยากกินฮอดเปลือก <laughs> มักทุเรียนแม่ตู้สั่งมาแล้วบอกว่าบักทุเรียนแม่ตู้บ่ค่อยกินได้อยู่แต่บ่ค่อยปวดแห้งนะชอบชอบหมากไม้แนวอื่นบักโม่หรือว่าโม่นี่ก็กินได้แต่บักทุเรียนก็กินได้อยู่ ลางคนเพิ่นกินบ่บ่ชอบบักทุเรียนเนาะลางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นเหม็นจังซี่นะแม่ตู้เข้าใจเนาะมักไผมักมัน อันนี้ลำไยบ่แม่นลำไยไหทองคำเด้อ <laughs> ลำไยแก่นๆนี่ล่ะ อืม แซ่บแปรตายพี่น้อง ของฝาก เนาะ ที่หลายกว่าความแซ่บเอ่อของฝากก็คือน้ำใจนะคะ เพิ่นมีน้ำใจเอามาฝากเฮาเนาะหอบหิ้วมาตั้งแต่เมืองไทย บักอย่างหลายโล <coughs> ที่ความแซ่บนี่มันก็เอ่อซึ้งน้ำใจซึ้งน้ำใจเพิ่นนำนะ เพิ่นอุตส่าห์หอบหิ้วมาฝาก อืม มะกรูดก็มาจากสวนเลยค่ะทุกคนเนี่ยมาจากสวน อันบักม่วงเดี๋ยวแม่ตู้ให้เบิ่งบักม่วง อยู่ทางหลังนี่ก็มีเด้อ <laughs> อันนี้เอามาเซ็ตมือ <laughs> เอามาเซ็ตมือทางหลังก็มีถาดมันน้อยนะถาดมันใส่ยากพวกพูดอ่ะ เต็มมือเลย สองมือโอบอ่ะบักม่วง แม่ตู้ก็บ่ฮู้ว่าบักม่วงอันไหนดอกเดี๋ยวแม่ตู้สิสิฝานกินอยู่มันสิสุกล่ะ อืม บักม่วงจากบ้านเลยเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งผิวฮู้เลยว่าบักม่วงจากบ้านเนาะปลูกปลูกแบบบ่ได้ใส่สารพิษนะ จากบ้านเพิ่น บักกะท้อนบักกะท้อน เพิ่นเอาบักนาวแป้นมาฝากพร้อมนี่บักนาวแป้นบ้านเฮา โอ้แซ่บพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเด้อ มาองุ่น โอ้บักองุ่นบักมังคุดนี่ บ่มีการใส่ค่ะ สวยๆเลย แปะตายพี่น้องแปะตาย เดี๋ยวสิให้พ่อตู้เรากิน พ่อตู้เราสิ พ่อตู้เราสิชินกับพวก บักเอ่อบักแอดแบร์กับเชอรี่นะ ดีมาก บ่มีคนแย่ง <laughs> สิบ่มีคนแย่งเฮา <laughs> เฮาสิกินผู้เดียวแข็งๆเลย เดี๋ยวสิสิแกะอันอันนี้ให้เบิ่ง อันนี้ก็คือบักลองกอง นะคะ นี่บักลองกอง อืม โอ้เนี่ยเดี๋ยวสิกินบักเงาะ เงาะสดๆ เดี๋ยวแม่ตู้สิเอาไปให้เบิ่ง นี่ เพิ่นเอามาฝากหลายอย่างนะ บักไฟ มังคุด บักกระท้อน มะกรูด บักลองกอง บักเงาะ บักลำไย บักม่วง บักนาวแป้น ได้กินของบ้านเฮาคิดฮอดบ้านเลย <laughs> มาเด้อจ้าทุกคนมาเด้อจ้า บ่ต้องฝอยแห้งดอกมื้อนี้ แป๊ะตาย อืม บักลองกองครับ บักลองกอง เว้าหลายใหญ่ห่าง เบิ่งคลิปแม่ตู้เบิ่งแบบสบายใจเบิ่งง่ายบ่ต้องเบิ่งก็ได้ เบิ่งแบบเปิดแล่นไปเลยนะ แต่จั่งใดแม่ตู้ก็ขอบบุญขอบคุณทุกคนนะคะ ว่าสำหรับกำลังใจที่ให้แม่ตู้มาตลอดนะคะ ลำไยแม่ตู้บ่ซัวแม่ตู้อยากเฮ็ดแบบนี้ไหมบ่ต้องอนามัยจัดนักดอก อนามัยจัดตายไวเด้อทุกคน เพิ่นบอกว่า กะโหลกบางตายช้ากะโหลกหนาตายไวอารมณ์ว่ากะโหลกบางตายช้ากะโหลกบางก็คือว่าบ่ต้อง เอ่ออนามัยจัดเนาะกินกินไปโลดแต่ทุกคนซ่อมซ่อมเบิ่งบ่ว่าชาวนาเกษตรกรหรือว่าคนเพิ่นเฮ็ดอิหยังแบบลุยๆอยู่กับธรรมชาติจั่งซี้นะเพิ่นสิยืนนะอายุเพิ่นยืนบ่บ่คือแบบคนแบบอนามัยจัดโอ๊ยอันนู้นก็บ่ได้อันนี้ก็บ่ได้เนี่ยหมู่นี้มักสิแบบป่วยนะแม่ตู้ซ่อมเบิ่งเนาะเหมือนมีคำหนึ่งเพิ่นบอกว่าถ้าอยากจะให้เรียนรู้ต้องปล่อยให้ตัวเองเลอะซะมั่งก็ปล่อยเล่นคือจั่งเพิ่นมีลูกมีเต้าเนาะปล่อยเล่นดินเล่นทรายไปจั่งซี้นะเด็กน้อยมันก็แข็งแรงเนาะทุกคนเนาะซ่อมเบิ่งโลดเด็กน้อยบ้านเฮาน่ะส่วนใหญ่จะจะแข็งแรงอะอยู่นำดินอยู่นำโคลนน่ะจะแข็งแรงอืมเอาละเนาะบัดนี้แม่ตู้ขอลาไปก่อน เชิญมากินหมากไม้นำแม่ตู้อีกเด้อทุกคน ของฝากจากสระแก้ว เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ